บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลมีความแตกต่างกันอย่างไร หลายท่านคงเคยได้ยินคำเหล่านี้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้มีจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับความหมายของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลกันค่ะ
PEAK เรื่องง่าย 5 Minutes
ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน PEAK เรื่องง่าย 5 Minutes ค่ะ วันนี้มีจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับความหมายของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลให้มากขึ้นกันนะคะ โดยมีนขอเริ่มต้นอธิบายอย่างนี้นะคะว่าก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจ รูปแบบการดำเนินของธุรกิจจะมีแบบบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ซึ่งผู้ประกอบการควรจะต้องเลือกก่อนนะคะ ว่าต้องการทำธุรกิจในรูปแบบใด เพราะการเลือกรูปแบบของธุรกิจนั้น แน่นอนว่าจะส่งผลต่อการทำบัญชีและภาษีของกิจการนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปแบบทั้งสองอย่างนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปค่ะ โดยธุรกิจในรูปแบบของบุคคลธรรมดา ลักษณะธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นกิจการขนาดเล็ก หรือเจ้าของลงทุนคนเดียว ข้อดีคือมีความคล่องตัวสูง จัดตั้งง่าย มีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องจัดทำบัญชีหรืองบการเงิน แต่ข้อเสียก็คือ ขาดความน่าเชื่อถือ ทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ค่อนข้างยากค่ะ ถัดมาในส่วนของรูปแบบนิติบุคคล ลักษณะธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นกิจการขนาดกลางไปจนถึงกิจการขนาดใหญ่ ข้อดีของการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนั่นก็คือ มีความน่าเชื่อถือจากบุคคลภายนอก เนื่องจากมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง จึงทำให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายกว่าบุคคลธรรมดาค่ะ ส่วนข้อเสียของการดำเนินธุรกิจแบบนิติบุคคลนั่นก็คือ มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อนกว่าบุคคลธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะต้องมีการจัดทำบัญชีและงบการเงินตามรูปแบบของกรมสรรพากร ซึ่งในส่วนนี้จะทำให้มีต้นทุนในการจัดทำบัญชีและภาษีเพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าการดำเนินธุรกิจทั้งสองรูปแบบนั้น ต่างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างในเรื่องของการคำนวณภาษีกันอีกด้วยนะคะ โดยบุคคลธรรมดาจะมีการคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้าแบบขั้นบันได ซึ่งมีอัตราภาษีสูงสุดอยู่ที่ 35% และมีการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่าย โดยจะนำส่วนที่เหลือมาคำนวณภาษี ทำให้ถ้าหากกิจการขาดทุน กิจการก็ยังคงต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ ในส่วนของนิติบุคคลจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ ธุรกิจ SME และธุรกิจที่ไม่ใช่ SME ซึ่งธุรกิจ SME นั้นจะคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้าแบบขั้นบันได โดยมีอัตราสูงสุดอยู่ที่ 20% ส่วนธุรกิจที่ไม่ใช่ SME จะคำนวณภาษีแบบอัตราคงที่คือที่ 20% ค่ะ ซึ่งนิติบุคคลจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง และคำนวณภาษีจากฐานกำไรสุทธิ ซึ่งหากกิจการขาดทุนจะไม่ต้องเสียภาษี และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คงทำให้หลายท่านได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการดำเนินธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา และการดำเนินธุรกิจแบบนิติบุคคลนะคะ และสำหรับในคลิปหน้าเราจะมาดูกันค่ะ ว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นแตกต่างกันอย่างไร และมีวิธียื่นแบบและอัตราภาษีอย่างไรบ้าง ส่วนคลิปนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Friend of Business peakaccount.com.